จับพลังพระปิดตาจัมโบ้ 2หลวงปู่โต๊ะ ตามภาพที่ลงไปให้ดูนะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้ 2นะครับเนื้อผงไวลานหลวงปู่โต๊ะ สร้างปี 2512นะครับถ้าคุณกำลังจะ เช่าบูชาพระเครื่อง หลวงปู่โต๊ะนะครับมาดูข้อมูลจับพลังพระเครื่อง พระปิดตาองค์นี้นะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้ 2ตามภาพนี้นะครับ เป็นพระเครื่องที่มีพลังเด่นทางด้านเมตตาแคล้วคลาดและป้องกันภัยนะครับซึ่งรวมถึงคงกระพันด้วย แต่ว่า ภาพรวมของพลังงานเขาจะหนักไปทาง แคล้วคลาดและคงกระพันมากกว่าเมตตานะครับหากคุณกำลังจะต้องการพระเครื่อง เกี่ยวกับด้านแคล้วคลาดคงกระพันและมีเมตตาผสมอยู่ ลองหาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะจัมโบ้ 2มา บูชาติดตัวนะครับ และ รู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับพระเครื่องที่คุณกำลังจะเช่าบูชาด้วยข้อมูลจับพลังพระเครื่องนะครับ ติดต่อ ID line @vep6865g รู้ข้อมูลพลังพระเครื่องก่อนเช่าบูชา เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองสวัสดีครับ